จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด 2019 ในปัจจุบันนั้นทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนได้ จึงจำเป็นที่จะต้องให้นักเรียนเรียนระบบออนไลน์ ปัญหา ผู้ปกครองและนักเรียนไม่มีความพร้อมในการเรียนการสอนระบบออนไลน์ นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียน ค่าใช้จ่ายสูงในการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนออนไลน์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต สภาพแวดล้อมไม่น่าเรียนมีเสียงรบกวน คำถาม ผู้ปกครองและนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร เมื่อนักเรียนต้องเรียนระบบออนไลน์ 1. ปรับสภาพแวดล้อมให้น่าเรียน 2. ต้องจัดหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมด้านเทคโนโลยี 3. ไม่วิตกกังวลกับการเรียนออนไลน์มากเกินไป 4. เปิดใจยอมรับการเรียนออนไลน์เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่ง 5. ให้กำลังใจและชื่นชมความพยายามของนักเรียน นักเรียน 1. ต้องมีสมาธิพร้อมที่จะเรียน 2. ลดความเครียด ความกังวล 3. ดูแลสุขภาพ ร่างกาย จิตใจ พร้อมเรียนระบบออนไลน์ ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถอยู่ร่วมกันได้ในขณะนักเรียนเรียนออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้มีสมาธิในการเรียนออนไลน์ สนุกกับการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระอย่างมีความสุข และตั้งใจเรียนจนจบบทเรียนแต่ละวัน ให้กำลังใจ ให้รางวัล ในความพยายามของนักเรียน ทั้งผู้ปกครองและนักเรียน ดูแลซึ่งกันและกันกับการเรียนระบบออนไลน์อย่างมีความสุขต่อไป